จะว่าเอามาขอบาทหนึ่งล่ะ มีบาทหนึ่งบ่
บาบาบาในบะมี่เด้ อันนั้นพญาใจแล้วจังหลาย
เอาเหรียญหาเติมเลยน้องบอกว่าว่าต้องทอน
ครับ ก็เลยก่อไก่
<laughs>
จับคือเข้าพี่น้อง
สวัสดีครับพี่น้องครับ
อ่าสวัสดีครับ
มาครับพี่น้องกินข้าวมื้อนี้เป็นบ่อยากปานใดหรอกครับผม
จวด
เอ้าอีหยังวะน่ะนี่ <laughs> ลืมเบิ่ง ปื๊ด คือมันยาวๆวะ
ไทยครับ เป็นโตเลยครับ
อืดจับขึ้นแฮงบ่ได้พี่น้องขาดสิ
จับตอนนี้บ่แดงบอลบ่งามมันบ่งามโอ้ย
ไปเบิ่ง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 ชวดอ้า
นี่ อืม
ไก่ตุนอีกตุนไก่บ่นี่
ว้ายกระตุนนี่โตตัวบักใหญ่ใหญ่
น้องครับน้องน้องอืดเบิ่งเบิ่งครับไก่ ไก่เฒ่าสิคือไก่บ่เฒ่าไก่เฒ่า
ไก่เทาครับตัวนี้ตัวตัวนี้ไก่เหนียวครับ
ไก่ไก่นี่กันสังเกตเบิ่งครับน้องจับฉีกโอ้โห
ตัวนี้ไก่เหนียวครับแต่ว่าผมมีวิธีเฮ็ดกินครับ นี่แหละครับไก่เหนียวเบิ้งครับจวด
แต่ เอาไปเห็นน้ำจิ้มได้นั่นจังซี่เลยติสีกินเลยติ อืม
เขาเอิ้นน้ำหยังซะนั่น นี่น้ำ
น้ำซุปติน้ำน้ำซุปมันติ
แม่น
อืม
ครับ
อืด ตุนโดนบ่โดนเฮ็ดบ่โดนบ่นี่ ตุนเปื่อยบ่นี่
สุดยอด
ออกรสชาติออกหวานๆ
นี่ละมันจังแสบเนาะ
อืมตุน
โอ้ย ปรุงอุ่นตุนตุนต้มนึ่ง
ตุนยาจีนนั่น
กินกินเปกิน เป๊ปซี่กับไปเส้นเอาห้อง
อืมแซ่บๆน้อง
เส้นเราไปจ่ายเองเนี่ย
มาครับกินตุนตุนไก่ครับ ตุนจนเปื่อย อืม
สุดยอด อืมขอไม่ตั้งใจหรอก
เงิน เงินบ่มีหรอกพี่น้อง บ่ใส่ใจหยังเลย
ยืนกิน
อิ่มแล้วเด้อ
อืม
นั่งกินไหมพี่ว่ายังเห็นหน้านี่ไหม เพีย
แม่นข่อยนั่งวัฒนัด มันเป็น
อือ
ระดับมันตั้งไหนบุระดับ
นั่งเหนียวหั่น
ว่าแม่น ระดับมันน่ะนะ
จะน่าหลายหลาย
มันข่อยเป็นต้องสูงดีไหมฮะ
เพีย นั่งพี่กันนะ
แต่แต่อันนั้นอยู่เฮียนกับอันนั้นอยู่โอ้ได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 ้แล้วได้ทาไหมแล้วเอง
เพียนั่งสินบ่
แก้ว คุณน่ะอีรูท่านน่ะ
ป้าบอกว่า
มันขับจีโพมันเพราะว่า
แล้วฉีกจังซี่มันดึงออก เนื้อมันหล่นออกมาเลยมันน่ะพี่
อืม
นี่คือว่าตุ๋น นะครับ รสชาติสุดยอดเลยพี่น้อง
หุงอุ่นตุนต้มนึ่ง
ดึงออกเปื่อยไว้เลยครับผม ไก่สิแก่สิหยาบเท่าใดก็ช่าง ใช้เวลาในการตุ๋นตุ๋นนี่มีสูตรบ่
มีครับ
อืม
สามตัวไหมครับโอ้ยตายแล้ว
มันแซ่บ ตามไปเลยครับข้างหยำกัน
รับหนีบทีตัวเอง
อืม
เอาถามต่อทำไมตุนมีสูตรบ่
มีสูตรบ่ครับ
มีครับ
สูตรเดียวได้ครับ
ตุนใส่หยังครับกว่านี่โอ้ตายแล้ว
<laughs> ว่ารับมุกเลยดิ บ่ส่งมุกเลย ตุนใส่หยังครับ
มันคือหมอ
<laughs> กูว่าแล้วมันจะออกมาตัวนี้
ตัวทิ้งโลดเจ้าของบ่อยู่ดอก
อืมพี่น้องเมืองหนังครับหนังนี่เปื่อยเลย
หนังเรื่องหยังครับ
ก็เอ้ยกอไก่
ถูกต้อง ครับ
ไปตรงการไก่กับ
นี่ครับ
บอกล่วงล่วงหน้าเลยครับเด้อ
ใส่ที่เฮา รถขนขายอะไรจังซี่ครับ
กันไก่ บ่บอกง่ายครับบอกตรงๆคือไก่หยาบ ไก่หยาบคือไก่เฒ่าไก่หยังนี้ครับ เพิ่นเฮ็ดตัวละร้อยเท่าร้อยห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบครับ
สิจักโลก็สั่งแต่ว่าก็สองโลขึ้นแน่นอน
แม่นครับ
ซุ่มไก่ตีซุ่มไก่ตีเท่ากันติเขาเอิ้นไก่หยัง
แม่นครับ อืม
เออ
ซุปไข่เค็มกินจังกินได้
แต่ว่าเฮามาเฮ็ดปุ๊บ
มันสิเปื่อยจังซี่แหละพี่น้อง
บ่หยาบ มันขึ้นอยู่กับวิธีคนเฮ็ดนะครับ
มันขึ้น ขึ้นกับวิธีเฮาเฮ็ดคันเฮาสิไปต้มข้าวเดียวสองนาทีสามนาทีนี่ กินบ่ได้หรอกพี่น้อง <laughs> นี่ครับมันตุ๋นมันตุ๋น เอ้ย อิหยังมันสิสู้ไฟคือเพิ่นว่านั่น
ตอนนี้ท้ายถ้ำแล้วบัดนี้
ต้มลงไป
ตัวอีไหม
อ่า นี่น้ำซุปพร้อมเนาะ
โอ้จีโผเนี่ยก็จะว่ามัน
อืม
เก้าอี้มันบ่ลงตัว เก้าอี้นั่งฮอดเดิน
นี่เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวได้ต้นไหม
เอ้า เจ้าว่าผู้ใดเฮ็ดทุนะ
เจ้
ก็ยังขาไม่
<laughs> เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวได้เด้นี่
เจ้าก็ถามที่เราผู้ใดเฮ็ด โอ้ยเล่นมุกตายอยู่เว้ย
บ่ได้เฮ็ด
ไม่อยากไป
ติ
ยกยกความดีให้เมีย
แม่น ผู้ใดสิดีเสียเมียเนาะ
อืม แต่ว่าข่อยนี่แหละเป็นคนเรียน
เจ้
น้ำ นี่น้ำไผนี่เปี้ย
เออกินเปื่อยเปื่อยมาทั้งตัวเลย
อืมบ่ลงยกอย่างนี้ เขาเรียนอยู่หันตะดนเหรอ ปวด
เออ กระดูกข้อต่อนี่ ออกจากกันง่ายๆเลย บ่ได้แหนยากกระดูกนี่บ่ได้แหนยากเอา <laughs> ยันเด้อ มันสิเปื่อยเลยเนาะ
อืม
ใส่ไม้ตุนครับ ตุนยาจีนเฮานี่ครับ ใส่สมุนใส่สมุน สมุนไพรพร้อมเอ้ย มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่มีไก่ออกบ่
นี่ครับ แล้วแต่ออเดอร์ครับออเดอร์สั่งมาเลย
อืม
ค่าให้สดๆร้อนๆ แต่ว่าต้องสั่งล่วงหน้านะครับเด้อทางที่ดี
คันสิเฮ็ด
คือทางลาด
คันสิเฮ็ดมื้ออื่น
คือทาง
ก็คือสั่งตั้งแต่มื้อนี้เนาะ
แม่นครับ
เพราะว่าคือว่าล่ะ
สิได้หาไก่ครับ
ไก่หนูจับยามคืนคือว่า
ผมมองก็บ่ผู้ต่อยกินจักเที่ยเด้อว่าเน่ากิน
อืม บ่ได้เห็นยากดูดจั่งซี้มันออกเลยอืม อืม สดน้ำซุปนำ เขาทันสิคำนั่นแหม
นี่ผู้สิซื้อเนื้อกาเว้าสิขายบ่
เนี่ยเขา
หือ
ขายเนื้อกาเว้ามีผู้ซื้อบ่
เจ้าจะไปบอกว่าอยู่พุ่นไป
สิถามมันไอ้เบิ่งเล่าเล่าเลี้ยงไว้หลายตัว
คือแซ่บแจ่ว
อืม ซื้อให้เราแหน่ใช่
อืม
ซื้อบ่
คือ
กาเว้า
อืม
เขาเลี้ยงเขาตัดลิ้นมันมันก็เว้า
อืม
เขาก็เลยตั้งชื่อว่ากาเว้าอืม
กาเว้า
ยามมันร้องมันก็ว่า เสียง
กูเว้า
ยามร้องก็ก็เอิ้นเสียง
คืออร่อยพี่น้องแซ่บ ทำนี่เปื่อยไปเลยพี่น้องเฮ้ย
บัดนี้เอารูปไปให้ผู้ใดเบิ่งบัดนี้
พอดีอะไรทักมาครับไก่สูตรนี้ครับ ไก่เหนียว แต่เวลามาทำแล้วไม่เหนียว ความเดี๋ยวเปื่อยแล้วครับพุ่นจีก พุ่นพุ่น
อยากหยังก็เปิดกินโลดล่ะเจ้าของบ่อยู่ดอก
วับพุ่น พุ่นปึ๊บปึ๊บ อึ้งเอ้ยสุดยอดเลยครับผม อืม
เว้ากับกล้องวันนี้
ว้าว แซ่บบ่น่ะ
อร่อย
บ่ปากก็เลย
กินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็เททิ้งไป
จับเสียงนี่รุดมากับมือเลย
รถเก๋งอะไรมาวะ
ครับ
ฮะ
เป็นนกเลย อ่ะตอนนี้พี่น้องครับผมพอกันไหมครับผม ตั้งใจกินกัน
กราบ
แซ่บๆพี่น้องแซ่บๆรับประกันแซ่บๆแซ่บๆ อ่ะกดปิดลูกแล้ว